สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเจนเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกัน ถ้ายังไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูเจนจะบอกว่าเราเรียนหน่วยอะไรกัน แต่คุณครูเจนขอถามว่าในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงของฤดูอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากเลยค่ะ ในช่วงเดือนนี้จะเป็นในช่วงของฤดูฝนนะคะ ถ้านึกถึงฝนเด็กๆจะนึกถึงอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจะนึกถึงน้ำที่หยดลงมาบนผิวน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูเจนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้วัฏจักรของน้ำนะคะ คุณครูเจนมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ เพลงหลบฝน ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดชิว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 ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดชิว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 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงและร้องเพลงกันได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้วัฏจักรของน้ำกันค่ะ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆ บนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
แล้วถ้าเกิดว่าฝนตกลงมา แล้วเด็กๆต้องการที่จะกลับบ้าน เด็กๆจะต้องมีอุปกรณ์กันฝนใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่า อุปกรณ์กันฝนมีอะไรบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์กันฝนก็มี 1. เสื้อกันฝน พูดตามคุณครูนะคะ เสื้อกันฝน 2. รองเท้าบูท รองเท้าบูท 3. ร่ม ร่ม 4. อะไรเอ่ย หมวก หมวก เก่งมากเลยค่ะ แล้วถ้าเด็กๆไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ เด็กๆเดินผ่าฝนไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง จะทำให้เด็กๆเป็นยังไงคะ เก่งมากเลยค่ะ จะทำให้เราเป็นหวัด <laughs> ให้เชยแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กดีของคุณครูเจนจะไม่เดินผ่าฝนนะคะ จะทำให้เราเป็นหวัดไม่สบาย ไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะคะ และก่อนที่เราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า คุณครูเจนอยากให้เราร้องเพลงหยุดฝนพร้อมกันค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮ่าชิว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  ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮ่าชิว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 เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงกันได้หรือยัง คุณครูเจนมีการบ้านมาฝากเด็กๆนะคะวันนี้ ถ้าเด็กๆร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงได้แล้ว ให้เด็กๆอัดคลิปพร้อมกับทำท่าทางประกอบเพลง ร้องเพลงด้วยนะคะ แล้วส่งคุณครูเจนทางไลน์ห้องเรียนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเจนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย